วันนี้มาดูของที่ทางบ้านส่งให้นะครับ เป็นเครื่องรางของหลวงพ่อผินะ เป็นของยุคต้นนะครับ ใครที่มีวัตถุมงคล ของหลวงพ่อผินะนะครับ อยากปล่อย หรือเดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ ก็ ทักมาถาม มาปล่อยผมได้นะครับ ถ้าถูกใจราคาตรงกันนะครับ ผม รับซื้อนะครับ อย่างอย่างมาดูชิ้นนี้นะครับ โหชิ้นนี้ใหญ่มากนะ อืมอันนี้เป็นโยนี ไม้อะไรสักอย่าง นี่ สวยมาก เจ้าของเขาบอกว่าเป็นไม้อะไรสักอย่างเดี๋ยวต้องไปถามเขาใหม่ครับ เป็น รูปทรงโยนียุคต้นนะครับ แล้วด้านหลังจาน หน้าอกแตกนะครับนะ เขาบอกได้มานานมาก ก็เป็นวัตถุมงคลที่ อ่าผมชอบนะ อันนี้คือความชอบนะ แล้วก็เลยซื้อมานะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง อ่าดูแล้ว อะไรแท้ทุกคนนะครับ ถ้าไหนผมถูกใจผมก็ซื้อนะ อ่าเราซื้อเราซื้อ ซื้อเพราะความชอบนะครับ อ่าอย่างอันนี้มีอะไรบ้าง อ่าตะกรุด ตะกรุด นี่ครับ ตะกรุด ทองเหลืองนะ ตะกรุดทองเหลืองกับ ตะกรุด ตะกรุดเงินนะครับ นี่นี่ จานจานหลวงพ่อด้วยนะ เดี๋ยวผมว่างผมมาแกะให้ดูนะครับ แล้วก็มี โอ้แกะยากนะ อันนี้คืออะไร อ่ะอันนี้คือ เกี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะอันนี้คือแม่เปิดนะ หรืออินนะ อินนะ อันนี้คืออินนะ แต่ก็ไม่ ไม่ชัวร์ <laughs> อันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ เราก็เช่ามา เหมาเหมามารวมๆมานะครับ ก็ช่วยช่วยช่วยกันคนที่เดือดร้อนนะครับ ใครที่เดือดร้อนเรื่องเงินแล้วก็ อะไรอย่างนี้นะ ผม ติดต่อผมมาได้นะครับ อืม อันนี้คือ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ใครที่สนใจนะครับ ก็ ทัก inbox มาก็ได้นะใน Facebook แล้วก็หรือทางช่องทางต่างๆนะครับ เรา มีบริการ รับเช่าและจำหน่ายวัตถุมงคลยุคต้นนะครับ ก็สวัสดีครับวันหลัง ไว้เจอกันใหม่ครับ